ด่วนสั่งล็อกดาวน์สมุทรสาคร ผู้ว่าแถลงติดโควิด 548 ราย เมื่อเวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 19 ธันวาคม สถานีโทรทัศน์วิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ได้เผยแพร่ภาพสัญญาณถ่ายทอดสดแถลงข่าวสถานการณ์ไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีนายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์ อธิการบดีควบคุมโรค พร้อมด้วยพลตำรวจโทธนาชูวงศ์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 และนายวิรศักดิ์ วิจิตรแสงศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ร่วมแถลงข่าว นายแพทย์โอภาสกล่าวว่า กระทรวงสาธารณสุขขอรายงานความคืบหน้าการติดเชื้อโควิด-19 ซึ่งก่อนหน้านี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม 13 รายในจังหวัดสมุทรสาคร ล่าสุดจากการตรวจหาเชื้อทั้งหมดเพิ่มอีก 1,149 ราย พบผู้ติดเชื้อ 548 ราย นอกจากนี้ยังมีผู้ติดเชื้อจากการไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชน มีผู้ติดเชื้อสะสมรวม 548 ราย และส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างชาติ ส่วนประชาชนที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร ขอให้งดเดินทางออกนอกจังหวัด เป็นพื้นที่ควบคุมพิเศษ ตั้งแต่วันนี้ถึง 3 มกราคม 2564